อะไรพ่อเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ
ไหน โธ่กิ่งไม้ ทำไม ดมไปมั่วนะ
โชว์พ่อเดินเร็วๆหน่อยสิ ดึงไว้ทำไมเชือกอ่ะทำมันไม่ปล่อย ไม่หนีไปไหนหรอก
ปล่อยไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันวิ่งปู๊ดเข้าป่าเนี่ย ตามไม่ทันเลย
ไม่ปล่อยก็เดินมาเร็วๆพ่อ จะมาสำรวจเนี่ย มีอะไรอยู่ในป่าเนี่ยฮะ มีอะไรน้ออยู่ในเนี่ย มีตุ๊กแกหรือเปล่าน้อ
ตุ๊กแกบ้าอะไรจะมาอยู่ในป่าฮะ มันอยู่ในบ้านโน่น มีก็มีแต่งูแหละอยู่เนี่ย งู รู้ไหมงูอ่ะ เคยเห็นไหมงู ฮะ เกิดมาเคยเห็นไหมงูอ่ะ
ไม่เคยอ่ะพ่อ มันเป็นตัวยังไงล่ะงูอ่ะฮะ อยากเห็นจังเลยอ่ะ เหมือนตุ๊กแกไหม
เหมือน แต่มันไม่มีขา งูอ่ะ
พ่อเข้ามาข้างในดูนี่มีอะไรเนี่ย มีตุ๊กแกหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไม่กลิ่นตูตูตูเหมือนตุ๊กแกเลยพ่อ
จำผิดหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกมั้ง มีแต่งูแหละอยู่ในเนี่ย
จริงๆนะพ่อ เสือจำไม่ผิดหรอกนะกลิ่นตุ๊กแกเนี่ย งับมาหลายตัวแล้ว นี่ไง นี่ใช่ไงพ่อ
ออกมา กลับบ้านแล้วไม่ต้องเข้าไป ออกมาเร็ว กลัวงูกัด ปะกลับบ้าน กลับบ้านกันเถอะ เร็วๆ เดิน
โถพ่อจะรีบกลับไปไหน นานๆจะได้ออกมาเนี่ย อะไรวะเนี่ย อีกสักพักก็กลับได้ไหม
ไม่กลับเลย จะค่ำแล้ว เร็วๆ เข้าบ้าน ไป เดิน